สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์นะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของพลังจากธรรมชาตินะคะ ตามล่าหาไผ่ทนสิทธิ์ จากไผ่ซางคำนะคะ เป็นออเดอร์จากลูกค้าที่เป็น millionaire ท่านหนึ่งนะคะ ว่าท่านอยากได้มากช่วยหาให้หน่อยนะคะ วันนี้ค่ะปุ๊กก็บังเอิญไปเจอต้นไผ่ซางคำหรือไผ่สีทองเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นสีทองที่ต้น แล้วก็มีปล้องสวยงามมากนะคะต้นนี้เป็นต้นที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ อายุของต้นเนี่ยคือหลายสิบปีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอด้วยความบังเอิญค่ะ ไม่มีทีมงานไม่มีอุปกรณ์ใด ๆ ที่จะเข้าไปใกล้แบบประชันชิดเพื่อจะ ดูแบบละเอียดนะคะ เราก็จึงได้ถ่ายทำให้แฟนๆทุกคนได้ดูก่อนว่าไผ่ซางคำเนี่ยจริงๆอะไผ่เนี่ยก็ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ มีความสวยงามขนาดไหนต้นใหญ่มากนะคะ เป็นกอใหญ่ที่ขึ้นอยู่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะคะ ต้นไผ่ซางคำต้นนี้ค่ะ มีความสวยงามมากนะคะ เห็นไหมดูลำต้นเขา ปล้องเขาเป็นลักษณะสีทอง แล้วก็มีแทรกเส้นสีเขียวนิดหน่อยนะคะ สวยหายาก แล้วต้นนี้อายุเยอะนะคะ ตอนนี้ค่ะคชชนสิทธิ์ที่ลูกค้าตามหาก็คือเป็นไผ่ตากลับ เราก็ พยายามดูให้ลูกค้าอยู่เพราะอยากจะได้คือท่านอยากได้มากนะคะ คุณลูกค้าท่านนี้เป็น millionaire ระดับโลกอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศหนึ่งนะคะ ถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยคิดว่าทุกคนจะเดาถูกอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ก็เดิมก็ท่านก็ติดต่อเรื่องพลอยมานะคะ เราก็เลยอยากได้อย่างอื่นเพิ่มด้วย เราก็เลยจัดให้นะคะ ด้วยที่ว่าในส่วนหลังบ้านเรามีไผ่อยู่แล้ว เราก็เลย มันก็ไม่ใช่อะไรที่ยากเย็นเกินที่เราจะทำได้ แล้วมันสนุกด้วยนะคะ การตามล่าหาของเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จากธรรมชาติ หรือ ไผ่ที่มีลักษณะพิเศษแบบที่ลูกค้าต้องการเนี่ย หมายความว่าไผ่ต้นนั้นน่ะต้องมีพลังงานบางอย่างที่พิเศษ เหนือจากไผ่ต้นทั่วๆไป แต่ถ้าคนไทยเขาก็จะบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดาคุ้มครอง มีรุกขเทวดาอารักขาอยู่ เขาจึงมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนไผ่แบบอื่นนะคะ ก็คือไผ่ตากลับ คือที่ลูกค้าตามหาเนี่ยนะคะ เราก็เลยจะเจอไผ่ต้นที่มันรู้สึกว่าพิเศษพิเศษตอนนี้เราก็ต้องจอดรถแวะถ่ายคลิป เพื่อตามล่าหาไผ่ทนสิทธิ์แบบที่คุณลูกค้า VIP ของเราต้องการนั่นเองนะคะ วันนี้มาชมเลยเห็นไหมต้นนี้ใหญ่มากไม่ใช่ต้นเดียวนะ มีถึง4ต้นนะ อยู่บริเวณใกล้ๆกัน เราก็เก็บคลิปเก็บรูปภาพมาฝาก ต้นนี้ก็คือแก่นะคะ ดูต้นที่เอียงนะคะ มีลักษณะป้องที่สวยเท่ากันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยจริงๆเลยนะคะทุกคน มันก็หาดูได้ยากนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวโปรดติดตามใน EP ถัดไปนะ เราจะเตรียมอุปกรณ์มาแล้วจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ไปซูมดูใกล้ๆเลยนะคะ ให้เห็นชัดๆเลยว่าต้นนี้จะมีของดีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะคะ แฟนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องปุ๊กไว้นะคะ ช่องปุ๊กมีแต่ความรู้ความตื่นเต้นและสาระดีๆมาฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ท่านจะชื่นชอบด้านไหนมีหลากหลาย Playlist ให้ท่านได้ชมได้ติดตามกันนะคะนี่คือต้นของเขานะใบเขาสวยมากเห็นไหม ร่มรื่นมากเลยนะคะสวยจริงๆเลยเนี่ยแหมอยากจะมีที่สัก10 ไร่เดี๋ยวปลูกไว้หน่อยแล้วกันสวยจริงๆไผ่ชนิดนะคะ สวยไหม